หยุดเดี๋ยวนี้ มากัดรีโมทพ่อทำไม นี่นะครับ วันนี้แอดนุกกี้นะครับ ปล่อยเข้ามาในบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อคืนปล่อยนอนนอกบ้านนะครับ วันนี้ลูกกี้พาเข้ามานะครับ ดูครับ นี่นะ ช่วงนี้ก็นอนข้างล่างนะ ก็เลย ถ้านอนข้างล่างก็จะพาเข้ามาบ้างเป็นบางวันนะ นั่งลงแล้ว ก็เป็นทีวีนะฮะ นอนดู YouTube อยู่ที่บ้านนะฮะ ระหว่างพักเหนื่อยนะฮะ หลังจากที่กลับมาบ้านก็อาบน้ำอาบท่าก็จะเล่นกับไอ้ตัวนี้แหละครับ เล่นกับน้องไข่นุ้ยค่ะ พอได้หายเครียดนะฮะ ทำงานมาเหนื่อยๆก็ตัวนี้แหละครับ เขาหยอกนะครับ เขาชอบหยอกนะครับ ไข่นุ้ยจ๋า นะ เขาชอบอะไรนุ่มๆนะ เขาชอบนอนกองผ้าที่นอนนุ่มๆนะฮะ เขาจะไปนอนตีลังกานะครับ ไปนอนตีลังกา ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูวันนี้จะได้นอนข้างนอกหรือจะได้นอนพรมเช็ดเท้านะฮะ นี่นะครับ นะ ก็เอาความน่ารักของไข่นุ้ยมาฝากนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนจ้านะครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้แอนนกกี้ก็ติวหนังสืออยู่นะครับ น้องไข่นุ้ยนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ